อาจจะซิวันนี้ Uniqlo C น่าสนใจยังไงบ้างคะสำหรับเรา
ค่ะ ค่ะ จริงๆUniqlo C เป็น collaboration ระหว่างแบรนด์ Uniqlo แล้วก็คุณ Claire Waight Keller นะคะ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ดังอยู่แล้ว แล้วก็ได้ร่วมงานกับทาง House ใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลอนดอนหรือว่า
อืม
Paris นะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็น collab ที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ
ด้วยความที่คุณ Claire เป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็การที่ผู้หญิงจะรู้หุ่นผู้หญิงดีที่สุด แล้วก็อยากจะนำเสนอความ
อืม
simple แต่ว่าความ elegant และสิ่งหนึ่งที่ชอบมาก
อืม
ๆ เลยก็คือความ
อ่า
timeless เช่นลุคนี้นะคะ
จ้ะ
เพราะว่ามันแม้ว่ามันจะเป็น cashmere หรือว่าเป็น wool ซึ่งเป็นผ้าที่ค่อนข้าง
อืมอืม
luxury นะคะ การ collab ครั้งนี้แล้วก็ด้วย way ที่ Uniqlo work อยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายจับต้องได้
อืม
แล้วก็ชิ้นที่ timeless คือกี่ปีกี่ปีเราก็ยังสามารถ
ใส่ได้
นำมาใช้ mix and match ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทนที่ค่อนข้าง cool tone เหมือนที่คุณชอนบอกนะคะ
อืม
หรือว่าจะเป็นโทน warm ก็ตามจะมีสี peach สี champagne แล้วก็มีสีเหลือง
อืม ค่ะ
ที่จริงๆ คน Asian ใส่ก็สวยนะคะเพราะว่า
อืมอืม
มันเหมือนมีความ summer fun อยู่ที่อยู่ใน collection winter ซึ่งคุณแคลร์อยากจะนำเสนอความเหมือนเรียบง่าย
อืม
แต่ความสวยงามค่ะ
เออ
เออเรียกว่ามันใส่ง่ายแต่ว่ามันดูเรียบแล้วมันดูหรู
ใช่ค่ะเจสซี่มองว่าเสื้อผ้าเป็นอะไรที่ ไม่ควร overflow เรามันควร
อืม
reflect แล้วก็นำตัวเราออกมา ไม่ว่าจะเป็นด้วยสี ด้วย texture ด้วย cutting หรือว่าด้วย design
อืม
แล้วก็การที่คุณแคลร์ได้ร่วมงานกับแบรนด์ Uniqlo มันก็เป็น something very special นะคะแล้วก็เหมือนที่คุณชอนพูดว่า
อืม
it's something that ควรซื้อเก็บไว้ตอนนี้เลย
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่า
จ้ะ
collaboration ดีๆ จะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าเพราะสำหรับเจสซี่เองเจสซี่มองว่า
อ่า ค่ะ
Uniqlo is very simple
อืม
timeless แต่ว่ามันเหมือนเป็น
อืม
basic items เช่นเสื้อยืดคือเสื้อยืดสีขาวเจสซี่ทุกตัวคือ
อืม อืม
Uniqlo
โอ้
นะคะใช่แต่ว่าตอนที่มันมี
เออ
collaboration ครั้งนี้กับ
อืม
designer ที่เป็น women for women
ค่ะ
มันควรเป็นอะไรที่ทุกคนต้องวิ่งแล้วก็รีบไปซื้อเลยใช่
อ่า ดังนั้น 15กันยาเนาะ
ดังนั้น 15 กันยา เธอรีบขายของเหรอคะ เราไม่รีบขายของเนาะ
อ่ะเรียกก่อนไง
เราจะขายไปนะคะ
ต้องตามเหรอ
ค่ะ แต่ว่า 15 กันยายนนี้นะคะ
ค่ะ
สาขาที่มีก็คือไอคอนสยามนะคะ
พารากอน
ครบ
สยามพารากอนใช่
กอน
แล้วก็ M Quartier นะคะจะมีของครบ
เทีย อืม
ทั้ง collection เลยก็รีบไปนะคะ
อืม
แล้วก็ทางออนไลน์ก็ยังมีอยู่ด้วยนะคะใครที่เป็นแฟน
อืม
Uniqlo อยู่แล้วนะคะ หรือว่าสนใจการตัดเย็บของคุณแคลร์นะคะก็สามารถไปดูที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะ
อ่า จ้า
อืม
อ่ามาที่ feedback ของเรา
เอาเลย
เราฉันรีบขายของจนเข้าเรื่องนะ
แต่วันนี้หนูสวยไหม
สวยค่ะลูกสาว
วันนี้ชอบลุคหนูไหมคะ
ที่สุดพาลูก
เออ
แล้วพี่ๆชอบอันไหนคะ Wool Cashmere
สวย ชอบชอบจริงๆอยากใส่บูท
บูทเหรอคะใช่บูทก็สวย
เออ บูทก็สวยเออ
ค่ะใส่สบายมากเบามาก
อืม อืม
อ่ะ
จากมาที่เรื่องของเราหลังจบประกวดมันแบบ
ใช่ค่ะ ยังดีกว่า
ไวไม่ใช่ไม่ใช่ไวรัลมันปังมากในทุกๆมิติของเราอะไรอย่างเงี้ยอ้าว
อุ๊ยไม่ตก
ไปตกเลย
ไม่ตกเลย
viral เหลือเกิน
ไวรัลไวรัลทั้งการเดินทั้งการพูดอะไรอย่างเงี้ยลูกเออ
อืม คือเหมือนที่เจสซี่บอก it's me
เออ
มันเป็นตัวเราอยู่แล้ว
จ้ะอืม
แต่ว่า ด้วยยุคใหม่ซึ่งมันมีการไลฟ์หรือว่าการที่เราสามารถ
อืม อืม
connect
อืม
นางงามนางงาม
งาม
กับทางแฟนคลับได้พี่ๆในด้อมเราอย่างเงี้ยมันมีโซเชียลมีเดียมา
อืม
มันมีการไวรัลของคลิปที่เราสามารถปั่นให้เข้าถึง คนได้ง่ายอะค่ะ
อืม
มันเลยเหมือนเห็นหลายมุมของเจสซี่มากขึ้นเพราะว่าครั้งที่แล้วแล้วก็อีกรายการหนึ่งนะคะ
อืมอืม อืม
แล้วก็เวลาผ่านไปยาวนานมาก
อืม
ซึ่งความพัฒนาของด้านความคิดหรือหน้าตาหรืออะไรต่างๆอะค่ะ
อืม อืม
มันก็ทำให้คนเห็นอาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่
อืม
อืม
เหนือสิ่งอื่นใด
แต่เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
<laughs> เหนือสิ่งอื่นใดเจสซี่สัมผัสได้มาว่าคนรักหนูเยอะขึ้นมากเลย
คือจริงๆ มันก็ทำให้เราเสียใจก่อนหน้านี้ที่
อืม อืม
เรามีกรอบที่คนมองว่าจริงๆ เราอาจจะหน้าดุและยิ่งผมดำนี่คือน่ากลัวมาก
เออ
แต่ว่าจริงๆ แล้ว I'm just a chill person ที่
เออ
I แบบเป็นคน focus
อืม
แล้วก็เป็นคน committed แบบทำอะไรแล้วอยากทำให้ดีที่สุด แล้วบางทีมันอาจจะกลายเป็นว่าเราดูแบบ
อืม อืมอืม
แต่จริงๆ แล้ว ครั้งนี้คือโชคดีที่ ได้โอกาสให้คนมาเห็นหลาย ๆ มุมในคนคนหนึ่ง เพราะว่าเจสซี่เชื่อว่าเสน่ห์ของทุกคนมันมาใน moments ที่เราไม่พยายาม you don't try too hard,
อื ม
it's the hidden moments that I think makes a woman beautiful.
อืมหลังจากการประกวดเสร็จได้พักบ้างหรือยังฮะ
อืม เออ
พักผ่อนแล้วค่ะ
เข้าใจอืม
พักผ่อนบ้างแล้ว
ใช่พักผ่อนแล้วค่ะก็โชคดีเพราะว่า ทีมของเจสซี่พี่ใหม่แล้วก็คนรอบ
อืมหลังจากการประกวดเสร็จได้พักบ้างหรือยังฮะ
อืม เออ
พักผ่อนแล้วค่ะ
เข้าใจอืม
พักผ่อนบ้างแล้ว
ใช่พักผ่อนแล้วค่ะก็โชคดีเพราะว่า ทีมของเจสซี่พี่ใหม่แล้วก็คนรอบข้างเจสซี่คือ อยากให้เวลาพักด้วย เพราะว่า
อืม
เราไม่สามารถตื่นมาทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ทำให้ลูกค้า happy แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดถ้า
อืม
เราไม่ให้ความพักผ่อน
อืม
ดังนั้นเหมือนทีมเราค่อนข้างให้เกียรติกันว่า
อืม
เราสุดๆไปแล้ว
ต้องมี relax หน่อยเนาะ
แต่ว่า relax หน่อยให้
อืม
energy พลังดีๆกลับมาเพื่อจะได้รับงาน
อืม แต่ว่าพอรับงานเราเจสซี่ก็เต็มที่แล้วก็ดูเหมือนจะงานเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมลูก
ค่ะก็ต้องขอบคุณทีมของเรานะคะพี่ใหม่คือผลักมากๆ
เออ
push มากๆ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่หรือว่าลูกค้าทุกท่านที่เห็นความพยายามอะค่ะแล้วก็เห็นว่า
อืม อืม อืม
I can do this อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ enjoy กับการทำงานค่ะ
เออ
แล้วก็แต่ละแบรนด์เช่น Uniqlo วันนี้นะคะ เราก็เป็นลูกค้าจริงนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนวันนี้เจสซี่จะไปเดินทางก็ขอบคุณลูกค้าเลยนะคะว่า collection นี้ต้อง
ใส่ไปเลย
หมดไปเลย
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ไปเลย
เออ
Boots ก็พร้อมเดินสบายมากๆ
เออ
เออ
ผ้าก็บางบางอันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนิดนึงเนาะ
นิดนิดนึงนะเออนะเออ
แต่มันก็มาพร้อมกับกระแสดราม่าต่างๆเยอะมาก
เออ
ไม่มีนะกระแสอะไร
เออ คนมองเรื่องของสัญญาเรื่องการทำงานกับ
เรื่อง สัญญา <laughs> อ่ะเข้า
ถามมาเลยค่ะเราจะถามครั้งเดียวเราจะจบแบบ
เขา เอ
เอออ่ะเรื่อง
สวยๆ
อ
สัญญาหลายคนก็จับตามองว่าสรุปแล้วสัญญาจะ
เออ
หนูจะเอายังไงดี
ต่อจะฉีกจะยังไง
ค่ะจริงๆแล้วมันอยู่ใน process มันอยู่ในการคุยระหว่างผู้ใหญ่ที่เราเคารพนะคะก็คือฝั่งทีมเจสซี่เองพี่ใหม่รัชดาแล้วก็ทีมของพี่ใหม่
อืม
แล้วก็ทางแม่ปุ้ยของเรานะคะแต่ว่า
อืม
คือเจสซี่ whatever happens เจสซี่ยังจะทำหน้าที่ของเจสซี่ให้ดีที่สุด
จ้ะ
แล้วก็อยากให้ทุกฝ่ายโอเค happy อะค่ะมันเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะ
อืม อืม
แล้วตอนนี้เจสซี่ก็คือมุ่งทำงานค่ะแล้วก็เชื่อว่าผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายจะทำทุกอย่างเพื่อให้ everyone is happy แล้วก็สวยงามอย่างแน่นอนค่ะพร้อมจะลุยงานต่อให้ทุกคน happy
อืม อืม เออ
คือตอนนี้ยังไม่ได้สรุปใช่ไหมเจสซี่ว่าจะไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ย
อืม
อยู่ในการคุยค่ะการสัญญามันเป็นอะไรที่ it's not something you can just
มันรายละเอียด
มันละเอียดเนาะเออ
มันคือรายละเอียดมันคือทั้งสองฝ่ายต้อง happy ทุกคนต้องมีความสุขแล้วก็
อืม อืม
happy กับ outcome ดังนั้นเป็นอะไรที่ทุกคนถามเซ็นยังเซ็นยังเอาตรงนะคะเจสซี่ยังไม่เห็นเพราะว่าเจสซี่ไว้ใจผู้ใหญ่ของทางเจสซี่แล้วก็
อืม เออ เออ
everyone will be happy
เออ
ทุกอย่างจะโอเคค่ะตอนนี้แล้วก็ทำงานแล้วก็พร้อม
เออ
support ทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อืมหนูมีความกดดันบ้างไหมลูกเพราะว่าแฟนนางงามหรือเพจนางงามก็จะปั่นอยู่ตลอดเวลาว่าเซ็นไม่เซ็นนางรองเทอะไรอย่างเงี้ยคำพวกเนี้ยอืม
แต่เหมือน
ไม่มีค่ะไม่กดดันเลยแล้วก็ปั่นไปเลยเพราะว่าเราทำงานค่ะปั่นเลยยิ่งปั่นยิ่งชอบสนุกดีถ้าเป็นพี่ใหม่ก็จะสนุกอย่างนี้
อืมค่ะ อืม <laughs> รอด <laughs>
<laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วไม่อยากให้ทุกคนคิดมากจริงๆสัญญามันเป็นกระดาษใบหนึ่ง
ค่ะ อืม
ที่จะวัดใจความสัมพันธ์แต่เจสซี่เชื่อว่าความสัมพันธ์ของเจสซี่และฝั่งเจสซี่มีแต่สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ทั้งผู้คนและคนที่ให้โอกาสเจสซี่ประกวด
อืม อืม อืม
ดังนั้น whatever happens I'm okay แล้วก็อยากให้ทุกคนมองถึงความสัมพันธ์ที่ดี
อืม
อืม
เนาะแล้วก็
อืม
มันโอเคอยู่แล้วค่ะมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
อืม อืม
เนาะแล้วก็อยู่ในกระบวนการ
แต่ มันเหมือนก็มีข่าวออกมาว่าจริงๆแล้วเขาเรียกให้ไปเซ็นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแต่
เจสซี่ยังไม่มีค่ะไม่มี
เหมือนมีเจสซี่กับวีนาที่ยังไม่ได้เข้าไปสองคน
อันนี้ขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายสวยๆเรามาซื้อของกันดีกว่าเนาะว่า จริงๆแล้วนะคะเจสซี่ไม่ได้คุยกับพี่ๆที่เจสซี่เคารพเลยหรือแบบ
เออ
ต่าง ผู้เข้าประกวดนะคะเจสซี่คือ
อืมอืม
Kirana Jasmine Shooter ดังนั้น I do my work นะคะเจสซี่
เออ
happy ทุกครั้งที่มาทำงานและเหมือนที่เจสซี่บอกว่าเจสซี่ไว้ใจในคนรอบข้างเจสซี่ว่าจะทำให้เจสซี่สบายใจที่สุด
อืม อืม
แล้วก็ทุกฝ่ายสบายใจที่สุด
อืม อืม
บอกพี่ทำไม
เรียกว่า
แต่ถ้าพี่ใส่เสื้อตัวนี้นะเจสซี่ว่าสวยนะเนี่ย
ล่ะเนี่ย บอกพี่ทำไมล่ะเนี่ย
ค่ะ
เหมือนมีอีกหนึ่งดราม่าที่เกิดขึ้นมันเหมือนว่าเราไม่ได้ไปร่วมขอบคุณสปอนเซอร์ทางซินเพียว
เออเออเอออันนั้น
กับ
อู้หู
ยังไง
ว่าเราได้ตำแหน่งด้วยได้รับรางวัลพิเศษจากทางนั้นด้วย
อืม
ทำไมยืนไกลจังเข้ามาใกล้ๆดิมาถามหนูใกล้ๆ
ต้องถ่าย ต้องถ่ายคลิปต้องถ่ายคลิป เออ
จริงๆแล้วเรามีงานที่เรารับไว้อยู่แล้ว
อืม
ด้วยการที่เจสซี่ โชคดีว่าเราอยู่ในวงการนี้นะคะ แล้วก็มีทีมที่แข็งแรงมาก ดังนั้นการที่เราจะขายงานลูกค้าต่างๆ มันจะมีplan ไว้แล้ว เราจะไม่ทำอะไรกระทันหันหรือกระชั้นชิดนะคะ ดังนั้นเจสซี่ต้องเคารพคิวที่เราให้ก่อน
อืม
ส่วนเซียงเพียวนะคะ แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆ I love you guys like จริงๆ ความสัมพันธ์คือดีนะคะเจสซี่ดมเซียงเพียวทุกวันเลย
ค่ะ เออ
แล้วก็ช่อดอกไม้สวยมากดังนั้นภาพที่เราเห็นสมมุติเหมือนที่เจสซี่บอกเรื่องการเสพสื่อเนาะ
เออ
จริง ๆ มันไม่มีอะไรกันเลย
อืมอืมอืม
คือทุกคนต้องทำงานและหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ในระยะเวลาที่ค่อนข้างใกล้ใกล้กันมากมันชิดมากอะค่ะประกวดเสร็จขอบคุณเลย
อืม อืม
แต่เราต้องทุกคนต้องทำงานและหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ในระยะเวลาที่ค่อนข้างใกล้ใกล้กันมากมันชิดมากอะค่ะประกวดเสร็จขอบคุณเลย แต่เราต้องให้เกียรติคนที่ believe in us trust in us ก่อนนะคะ
อืม
ส่วนลูกค้าทางพี่ใหม่และตัวเจสซี่เองคือ
อืม
เราคุยจนมันไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
จ้ะ
ไม่มีการหนีไม่มีการอะไร
เออ
แล้วก็ยังคุยกับเพื่อนๆอยู่เนาะแบบในแชทอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เรา support กันไลค์รูปกันใครไปใน way ไหน เราพร้อมจะ support หมด
อืมอืมอย่างเคสของเซียงพีอิวก็มีเคลียร์คิวไปเดี๋ยวจะมีเหลือยังไงเข้าไปบ้างยังคะเจสซี่
ต้องเช็คกับทางพี่ใหม่เพราะว่าวันต่อวันเลยเจสซี่นะคะ
อ่า อืม
ต้องขอบคุณว่างานเราค่อนข้างเยอะตอนนี้
อืม อืมอืมอืม
ดังนั้นเจสซี่อยากโฟกัส on งานแต่ละวันทำแต่ละวันให้ดีที่สุด
อืม อืมอืม
แต่ว่าเชื่อว่าไม่มีเจสซี่รู้จากทีมเจสซี่ไม่มีทางความ
อืม
professional ระดับนี้นะคะ
อืม
จะมีซ้อนคิวทับคิวหรือไม่ให้เกียรติลูกค้า
อืม
เราไปตรงเวลานะคะ เราดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่จ้างเรา
อืม
แล้วก็ทำให้ดีที่สุดรวมถึงสปอนเซอร์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับ Miss Universe Thailand as well so ฝั่งเราไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นว่า ทุกอย่างเคลียร์อย่างสวยงามแน่นอน
อืม
หลายคนมองว่ายังไม่ได้เปลี่ยน bio เลย
<laughs>
อะไรนะคะ
bio ใน IG
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นหรือว่า
อ๋อเปลี่ยนแล้วนะ ทุกคนต้องทำการบ้านก่อนนะ ก่อนจะมาพูดอย่างนี้
พี่ไม่มาดูนะ
หรอคะแต่ดูก่อนหรือเปล่าแต่ก่อนไม่ miss no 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 คือ
เออ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เห รอ
I am a firm believer เรื่อง
เออ
mindset เรื่อง mentality นะคะ จริงๆเจสซี่เป็นคนไม่ค่อยพิมพ์อะไรเยอะหรือพูดอะไรมาก ดังนั้นทุกอย่างมันอยู่ในขั้นตอน เจสซี่ภูมิใจมากที่เจสซี่มี
อืม
at Miss Universe เพราะว่าเจสซี่เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
แต่ถ้าถามว่าเรื่อง details ต่างๆ จริงๆ เราต้องปรึกษาผู้ใหญ่ว่า ขึ้นแล้ว แล้วถ้าวันหนึ่ง anything can happen ดังนั้นเจสซี่ขอคิดแล้วก็
อืมอืม
make sure ก่อน แต่ถ้าถามเรื่องขึ้นไม่ขึ้น จริงๆ ขึ้นนะคะว่า
ขึ้น Universe
Miss Universe มี Kirana's Voice มีเบอร์ติดต่อ
เออ
มีสัญชาติอะไรอย่างเงี้ยก็คือขึ้น
อืม เออ
basic information ค่ะ แต่ไม่ค่อยเปลี่ยนอยู่แล้ว
อ่าไม่ได้
อืมด้วย
รูป DP ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ก็ยังเป็นซี่ยิ้มอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อาจด้วยกระแสด้วยอะไรที่หลังเจสซี่จบการประกวดมันจะมีแบบว่าภาพลักษณ์เก่าๆที่ตอกย้ำเจสซี่ว่าหนูอาจจะเป็นคน
อืม
ดื้อหรือเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากจะเออยังไงดี
อันนี้ก็ อยากจะเคลียร์ครั้งนี้นะคะว่าครั้งที่แล้วที่เจสซี่ประกวดรายการ
อืม
The Face
ค่ะ
เจสซี่เซ็นสัญญากับพี่เต้กันตนา
ค่ะ
ครบนะคะ
อืม
ไม่เคยเป็นคนที่เลือกที่จะไม่เซ็นหรือดื้อ
อืม
ในวันที่เราโตขึ้นและมีโอกาสเข้ามามากขึ้น
อืม
เราต้องขอบคุณทุกฝ่ายเลย แต่จริงๆแล้วเหมือนที่เจสซี่บอกเนาะเจสซี่มั่นใจในทีมเจสซี่เราไม่เป็นเด็กดื้อแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่า outcome ครั้งนี้จะเป็น outcome ที่ทุกฝ่าย happy ไม่อยากจริงๆอยากอันนี้อาจจะ influence คนนะ when there's a contract involved
อืม
ทุกคนต้อง happy มันไม่ใช่สมมติเราไม่เซ็นหรือเราเซ็นมันคือเราเป็นเด็กดีหรือเราเป็นเด็กไม่ดีเนาะเราพิสูจน์กันในระยะยาวและเราต้องขอบคุณทุกคนอยู่แล้วไม่มีการหนีไปหรือว่าไม่ทำงาน
ครับ
everything อยู่ในขั้นตอน
เออ
นะคะขอบคุณค่ะ แต่ it's all gonna be okay
เออ
อะค่ะ
thank you ค่ะ
โอเคค่ะ
Thank you, thank you.
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเสื้อฟ้าด้วยนะคะ
กล้องนี้หน่อยนะครับโอเคครับหนึ่งสองสามครับไปเลยโอเคครับ
เจสซี่วิดีโอนะเข้าแล้วนะ